ก็สวัสดีทุกคนที่มารับชมคลิปนี้กันก่อนเลยนะฮะ โอเคคลิปนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะ เป็นรีวิวเจ้า Demon stalker นะฮะ โอเคก็สำเนียงผิดพลาดก็ขออภัยเอาเป็นว่าเจ้า Demon ปีศาจDemon ไม่ใช่ปีศาจนี่หรือเปล่าไม่รู้ ก็เป็นตัวที่ค่อนข้าง โหดตัวหนึ่งเลย แล้วก็เป็นตัวฟรีด้วยนะ หาได้จากเว็บหาได้จากตรงนี้นะเนี่ย ต่อสู้ มันจะมีตรงนี้นะ ก็คือเรา refresh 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 จนกว่ามันจะเจอเนี่ย เรา refresh จนกว่ามันจะเจอเนี่ยตรงเนี้ย แล้วเราก็เล่นเอา skin มันอะไรเล่นเอา มันมีสิทธิ์ได้การ์ดด้วย แล้วก็สุ่มมีสุ่มอยู่นี่มีสิทธิ์ได้ด้วย เป็นตัวที่ หาค่อนข้างไม่ยากนะ คือหาไม่ค่อยยากอ่ะโอเคเรามารีวิวกันที่ skill 1กันก่อนนะ skill 1ก็เป็นเลเวล11สร้างความเสียหาย 400% นะ ใส่ 10 ฮีโร่แบบสุ่ม พร้อมกับลด damage ลงอีก 30% เป็นเวลา 15 วิก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตัวเป็นเลเวล 200 ดาวเลเวล 15 skill รองที่ผมใช้ก็ใส่เป็นลดความเสียหายที่ได้รับลง 58% นะ ก็คือเน้นอึดเน้นอึดให้มันอึดนิดนึง ตัวมันค่อนข้างบางนะ ตาสัญลักษณ์ที่ผมใช้ก็จะเป็นแว่นตานะ ก็คือเพิ่ม damage ประมาณนั้น แต่ก็เพิ่ม damage แต่ก็ โดนคนอื่นตีแรงอะลดความคือมันบางลงอะ 15%เนาะ ส่วนเกียร์ยังไม่มีอุปกรณ์ที่ผมใช้ก็เป็นลด damage นะฮะ เด้งเลือดอีก 70%เนาะ ถ้าใส่เป็นเวล5ก็จะดีกว่านี้ Destiny อยู่ที่30โอเคเราไปดูกันที่โรง dungeon กันก่อนเนาะ ค่อยๆเป็นไปทีละ step โอ้ dungeon อันนี้โหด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 เกินโหดเกิน เล่นที่ปราบเซียนพอปราบเซียน basic basic เราจะดู skill ฮีโร่เนาะ เคลียร์ปล่อยไปแล้วนะ ตีประมาณ 1 2 3 4 5 6 ประมาณ 6 ทีนะ skill ออก จะสังเกตได้ว่ามัน โดนทีเดียวตายหมด แต่ผมว่ามันน่าจะตายระเบิด เออโอเค สวย ระเบิดก็แรงเกิน โอเคเรามาปล่อยกันที่ไกลๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะรอดู skill 1 2 3 4 5 skill มาละ ปุ๊บปุ๊บนี่ไงเป็น skill สุ่มใส่ฮีโร่10เป้าหมายนะ รอดูว่ามันจะ ใส่ skill หรือเปล่า โอเค คลิปไม่โดนนะ ใส่แต่ฮีโร่อย่างเดียว เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีประโยชน์มากๆ ไม่ว่าจะเป็นกันบ้านแล้วก็บุกโจมตี บุก war ลง clan ลงลีก ลงเมชา ลง dungeon เป็นตัวที่มีประโยชน์มากๆเลย ตัวหนึ่งเลย สำคัญนะ ถ้าใครมี ถ้าใครไม่มีตัวที่แบบ กำจัดฮีโร่ในฐานอย่างเงี้ย ก็คือปั้นมาเลยเป็นตัวที่โหด ตัวหนึ่งตัวฟรีที่โหดตัวหนึ่งเลยอะ โอเคมา โอเคฮะสำหรับเจ้าปีศาจนะก็ประมาณนี้เนาะ คือตัวเป็นตัวยังไงมันเป็นตัวกันบ้านนะตัวกันบ้านแล้วก็ตัว ลงลีกลงเมชาอะไรพวกประมาณนี้เนาะเพราะว่า skill มันค่อนข้างกระจายได้ดีนะ10ตัวแต่ถ้าไม่มีฮีโร่มันก็จะตีช้าๆหน่อยพวกสิ่งก่อสร้างอะไรประมาณนี้เป็นตัวพื้นฐานที่มีก็ปั้นไปก็โอเคนะเพราะว่ามันหาได้นะมันหาได้จากตรงเนี้ยแล้วก็หาได้จาก dungeon นะใช่เปล่าเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าโอเคใน dungeon ไม่มีนะ dungeon ก็จะมีเป็นประมาณนี้เนาะมันก็หาได้จากตรงนี้แล้วก็จากการสุ่มก็เป็นตัวที่ออกง่ายนะผมว่ามันออกง่ายมากๆเลยโอเคก็ หมดแล้วแหละสำหรับเจ้าตัวนี้ก็ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครเข้ามาแล้วชมก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ